อ่าโอเค สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวต่อนะครับ ในส่วนของสคริปต์ การสร้างเว็บไซต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็น part ที่ ห้า แล้ว อ่า ก็จะเป็น ระบบ การติดตาม ตัวผู้ใช้งานนะครับ เวลาที่ login เข้าไปในระบบนะครับ อ่าโอเค นี่เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เวลาที่ สมาชิก login เข้ามาในระบบ ก็จะมีการตรวจสอบโดยใช้เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไข where ตรวจสอบอชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่าน นะครับ จากนั้นก็ นำมา นับจำนวน record นะครับ ว่ามีข้อมูลหรือเปล่า ถ้ามีก็ ถ้ามีข้อมูลนะครับ ข้อมูลเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็จะให้ จัดการนะครับสคริปต์ก็จะ run ในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีข้อมูลก็จะแสดงข้อมูล username รหัสผ่านไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราก็จะมาจัดการกับตัว session นะครับ session ก็คือระบบมา การติดตามตัวผู้ใช้นะครับ โอเคงั้นผมลบสคริปต์ส่วนนี้ออกไปก่อนแล้วกันนะครับ ค่า ค่าตัวแปร array ของ ของอ ข้อมูลที่ login เข้ามานะครับ ก็จะ มาเก็บในส่วนของตัวแปร array ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เราจะเก็บข้อมูล session ของ ผู้ใช้นะครับ session ของ อ ข้อมูล ชื่อเข้าใช้ระบบนะครับ ข้อมูล user แล้วก็สร้างตัวแปร session ขึ้นมา แล้วก็ เป็น session member แล้วก็ user แล้วกันนะจะได้จำง่ายๆส่วนนี้ก็จะเป็นชื่อย่อของอสมาชิก ส่วนนี้ก็จะเป็นชื่อ field ส่วนนี้ก็จะเป็น ส่วนของ อตัวแปรที่ให้รู้ว่าเป็น session นะครับ จากนั้นตัวนี้ก็จะเป็น user นะครับ ก็คือ ชื่อ field ของตาราง member ที่มีการ นำมา fetch array นะครับนำมาจัดอยู่ในรูปแบบของข้อมูลที่เป็น array นะครับ ตาม field เหมือนกับที่ ผมแสดง echo ให้ดูนะครับ ก่อนหน้านี้ ทีนี้เราก็ทำการ จัดเก็บข้อมูลนะครับ ก็จะมี user นะครับมีชื่อนะครับ ชื่อผู้ใช้ แล้วก็ตัวมี ไอ ดี นะครับ ไอ ดี คือ ไอ ดี ก็คือ ไอ ดี ที่ ตามตัว คือเวลาที่เราเขียนสคริปต์ดึงข้อมูลจาก ตารางเราก็ต้องอ้างอิงจาก ไอ ดี นะครับ มันถึงจะอยู่ในรูปแบบที่ถูกต้อง แล้วก็ข้อมูลจะไม่ค่อยผิดพลาดผิดพลาดน้อยนะครับ ก็จะเป็น member ไอ ดี โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ เก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลรหัสผู้ใช้ ชื่ออ่า login ผู้ใช้ แล้วก็ชื่อผู้ใช้เข้ามาเก็บไว้ในตัวแปร session ซึ่งตัวนี้เราจะสามารถนำไปแสดงในแต่ละเพจได้นะครับ จากนั้นก็ให้มันลิงก์ไปที่หน้า index นะครับ ซึ่ง script link ผมก็ ขอไป copy แล้วกันนะครับจำไม่ได้ อ่าหน่อยโปรเจกต์เช็ค password นี้เขียนง่ายๆครับไม่ต้องเขียนยาว ก็เอาแบบนี้เลยแล้วกัน สคริปต์สคริปต์ในส่วนของ การ การการส่งค่า ยู อาร์ แอล ไปในแต่ละเพจนะครับ ก็ ส่งไปเลย ก็ส่งไปที่หน้า index แล้วกัน index dot php นะครับ โอเค index dot php แต่ถ้า แต่ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ ก็ให้ลิงก์ไปที่ ลิงก์ไปที่หน้า login แล้วกัน login ก็ อันนี้ ก็ login ก็ให้ refresh สัก สามวิแล้วกัน นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่า ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดี ต้อนรับ สมาชิก ครับ แล้วก็ตามด้วย session นะครับ ลองลอง test session ดู รูปแบบการ รูปแบบการ การ แสดงข้อมูลใน ในเครื่องหมาย double quote นะครับ ที่ ที่ใช้ที่ผมใช้ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เขียนได้หลายรูปแบบ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมองดูแล้วมัน มันจะเหมือนกันเกินไป มันจะซับซ้อนอ่ะ มันจะดูยาก ก็เลยต้องเขียนแบบนี้ครับ เขียนแบบให้มัน เจอข้อมูลง่ายๆนะยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับสมาชิก ชื่อแล้วก็เข้าระบบ โอเค ทีนี้เราก็ลอง test ดูว่า ลอง test ดูว่า จะลิงก์มาที่หน้าแรกหรือเปล่านะทีนี้อยู่หน้า login ก็ใส่ username นะผ่านหนึ่งสองสามสี่นะครับ login ยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็รอนิดนึง อ่านี่ก็เด้งมาที่หน้า index นะครับ ซึ่ง ทีนี้เราจะรู้ว่าเราจะเราจะให้ session เนี่ยมันแสดงข้อมูลขึ้นมานะครับ ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราจะให้มันแสดงอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยเราต้องมาตามแก้ทุกเพจเพราะว่าผมไม่ได้เขียนไฟล์ include ไว้ นะครับ ทีนี้ ผมจะให้แสดงอยู่ที่ หลัง หลัง เมนูนะครับ หลังปุ่มของ login admin นะครับ ก็ เปิดไฟล์เมนูขึ้นมานะครับ inc menu top ทีนี้ก็ เขียน ยินดีต้อนรับ สมาชิก อ่าแล้วก็ session นะครับ เบอร์ แล้วก็ตามด้วยชื่อผู้ที่ login นะครับ เข้าระบบ โอเค ทีนี้ก็ลอง refresh ดูนะครับ ขึ้นไหมนะขึ้นมา ทีนี้ session ไม่ขึ้นเกิดปัญหาเพราะว่าอะไร session ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่า มันเกิดจากอะไร มี session อยู่แล้ว โอเค ก็คือในส่วนของ ในส่วนของการติดตามตัว session นะครับ เราต้องมีการประกาศตัวแปร นะครับ หรือว่าฟังก์ชันที่ที่ ที่จำเป็นต่อการติดตามนะครับ ก็คือฟังก์ชันตัวนี้นะครับ session start ก็คือต้อง start session ก่อน ส่วนของหน้า index นะครับ ปุ๊บแล้วก็ save นะครับลอง refresh อีกครั้งหนึ่ง อ่ามาแล้วครับ ชื่อ test เข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ระบบ login ก็จะมีการติดตามตัวประมาณนี้แหละ ทีนี้ถ้าเราจะคลิกไปที่ หน้าสมัครสมาชิกล่ะ เห็นไหม ไม่เห็นนะครับ เพราะว่าหน้าสมัครสมาชิกตัวนี้ เรายังไม่ได้ประกาศตัวแปร start session ตัวนี้นะครับ อลอง test ดู โอเค เรียบร้อยนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะติดตาม ชื่อผู้ใช้นะครับ ติดตามสมาชิกเข้าระบบ ติดตามตัวการติดตามข้อมูลการใช้งานของ อสมาชิกได้นะครับ ทีนี้ ก็ เข้ามาสู่ในส่วนของ อ เข้ามาสู่ในส่วนของระบบ login เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นจะทำการเขียนสคริปต์ในส่วนของอข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็คือการเขียนสคริปต์คำสั่ง select นะครับ เรียกดูข้อมูลขึ้นมาเพื่ออแก้ไขนะครับ เพื่อแก้ไขเพื่ออัปเดตข้อมูลส่วนตัวนะครับ แต่ก็เป็นสคริปต์หน้าแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ เก้า นาทีไว้สคริปต์หน้า ก็จะมาแนะนำกันต่อนะครับ วันนี้ก็ขอจบสคริปต์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ